อีกแล้ว น้องแก้วไม่เข็ด ก่อนเคยช้ำใจอยากได้เพชร ต้องมาโตกา น้ำตาเร็ด นึกว่าเข็ดก็ยัง ไปโดนเขาหลอกอีกครั้ง น้องไม่จำไว้มั่ง อยากไปลองเพลินกับเงินทาง พี่เองรักจริง รักจริงช้าง ต้องมานั่ง ทำใจ ติว่าพี่จน เจ้าจอนนี้ แล้วแต่พี่เป็นไง เขาหลอกเขาชมจนสมหรือไทยเขาหลอกเขาลวงอ้อยไม่พวงมาลัย เฮ้ยมันสะใจ ไหมน้อง กลับมาแต่เธอ คน ดี รักพี่ นี้ ต่อ พี่ยอมรับเป็น มาเวนรอ ลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อพี่จะขอรับเอง ติว่าพี่จน เจ้าจอนนี้แล้วแต่พี่เป็นไง เขาหลอกเขาชม จนซ้อมหรือไทยเขาหลอกเขาลวงอ้อยแม่พวงมาลัย เอ้ยมันสะใจ ไหม่น้อง กลับมาแต่เธอคน ดี รักพี่นี้ ต่อ พี่ยอมรับเป็น เวนรอ ลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อ พี่จะขอรับเอง ขอบคุณมาก ต รักปักใจดังจึกไม่คิดไม่นึกสักนิดเลยนั้น เมื่อคืนฝันโหได้ขับใช่แล้วน้ำซับเราต้องเป็นเนื้อคู่ กัน ตอนรักปักใจดังเจาะเป็นบุญไอ้ก็หรือไรกันนั้น ดังไฟลบเจอไฟบวกเข้าไปดังตัวแล้วมันก็ติดฟัง ฟัง ลูกใครหลานใครแม่เอ๋ยน่ารักจังเลยเพิ่งเคยพบผ่านยิ่งดู ก็ยิ่งมันเคี้ยวนึกอยากจะเคี้ยวก็กลัว ติดฟัง ตอนรักปากใจดังเปรี้ยงอยากนอนร่วมเตียงร่วมชายคาบ้านเรื่องงานให้เจ้าคนสั่งเชื่อใจสักครั้งรับรองได้ความ ทำงาน ตอนรักปากใจดังเปรี้ยงอยากนอนร่วมเตียงร่วมชายคาบ้านเรื่องงานให้เจ้าคนสั่งเชื่อใจสักครั้งรับรองได้ความ ทำงาน ไอ้วังตายแน่ตายแน่ไอ้วังไอ้วังตายแน่ตายแน่ไอ้วัง ไอ้วังมันชอบขับรถเหยียบหมดไม่บันยังบันยัง รถฟังตั้งหลายตลบ เกือบเป็นศพมาแล้วหลายครั้ง มีบุญไอ้วังยังช่วยไม่งั้นก็มวยบอ นังไอ้วังตายแน่ตายแน่ไอ้วังไอ้วังตายแน่ตายแน่ไอ้วัง ไอ้วังอารมณ์มันร้อนข้างคนเหมือนคนคงคลั่ง เหยียบรถสวิตวาด หักปาดหน้ารถก็ดัง ดีบุญไอ้ หวังอย่างดีไม่งั้นก็สีเป็นที่ต้องฟังไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวังไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง ไอ้หวังมันชอบคุยโม้ คุยว่าอวดตัวเก่งจังแทงไฮโลก็เป็นลูกเดียว แต่งเอียวยังไม่ต้องฟัง ไฮโลออกมากินเรียบไอ้หวังนั่งเงียบหมดตังไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวังไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง ไอ้หวังต้องมาเป็นทุกข์ ผุดลุก ผุดนั่ง เสียไฮโลหมดรถหมดนา เพราะว่าเหมือนคนบ้าคลั่ง ดีบุญไอ้หวังยังช่วยกลับมาถูกหวยรวยอีกครั้งไม่งั้นตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง ไม่งั้นตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง ไอ้หวังมันชอบคุยมอคุยว่าอวดตัวเก่งจังแทงไฮโลก็เป็นลูกเดียว แต่งเอียวยังไม่ ต้องฟัง ไฮโลออกมากินเรียบไอ้หวังนั่งเงียบหมดตังไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวังไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง ไอ้หวังต้องมาเป็นทุกข์ ผุดลุก ผุดนั่งเสียไฮโลหมดรถหมดนา เพราะว่าเหมือนคนบ้าคลั่งดีบุญไอ้หวังยังช่วยกลับมาถูกหวยรวยอีกครั้งไม่งั้นตายแน่ตายแน่
เสียงชัดๆตอนที่ไม่ร้องเพลงว่าเสียงเนี่ยจะเพราะหรือเพราะกว่าตอนที่ร้องเพลงคะ
ก็ขอกราบสวัสดีครับ ท่านที่ เคารพทุกทุกท่าน และบรรดาแฟนเพลงที่กำลังเปิดเครื่อง รับฟังอยู่ช่องห้าแห่งนี้ ผมศรเพชรพันธ์ครับมาวันนี้ก็ตื่นเต้นนะ พูดอะไรไม่ออกครับ
ค่ะทราบว่าเมื่อคืนนี้แสดงที่ศรีสะเกษใช่ไหมคะ
ครับ
พอแสดงเสร็จ
เมื่อคืนบุรีรัมย์อะ
เอาบุรีรัมย์
ครับแสดงบุรีรัมย์เรียบร้อยแล้วก็ตีมาช่องห้านี่เลย
บุรีรัมย์เหรอคะ
ครับ
ไม่ใช่ศรีสะเกษนะคะขอประทานโทษด้วยนะคะตอนแรกบอกว่าศรีสะเกษอ๋อบุรีรัมย์ก็ตีมาเลยก็ไกลนะคะระยะ
อ่า ครับ ไกลฮะ
ค่ะแล้วได้นอนบ้างไหมคะคุณศรเพชร
ยังไม่ได้พักเลยครับ
ยังไม่ได้พักเลยนะคะและวันนี้ก็ไม่ได้พักเช่นกัน
ครับ
ต้องไปพบกับแฟนที่
นครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์ป่านนี้แฟนๆคงอะไรนะคะหาจับจองที่นั่งกันค่ะคุณศรเพชรศรสุพรรณคะจะถามสักนิดหนึ่ง
ครับ
คือเพลงใจจะขาดเราต้องยอมรับว่าขณะนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะ
ครับ
ก่อนที่จะบันทึกเทปหรือว่าแผ่น ในเพลงชุดใจจะขาดเนี่ยคุณศรเพชรคิดไหมคะว่าเพลงนี้เนี่ยจะถูกใจแฟนเพลงถึงขนาดนี้ค่ะเคยคิดมาก่อนไหมคะ
ผมก็คิดว่า ไม่คาดคิดเหมือนกันครับ แต่ก็ เป็นไปแล้วฮะ
ค่ะหมายถึงว่าไม่คาดคิดและเป็นไปแล้วนี่หมายถึงว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
วันหนึ่งนี้ร้องสักกี่สักกี่ครั้งคะใจจะขาดเนี่ย
ใจจะขาดนะฮะ ด้านหน้าเวทีก็
วันละครั้ง
วันละครั้งครับ
ครับ
อ๋อหมายถึงว่าไม่ไม่มีบางที่ที่ให้ซ้ำสองมั้งเหรอคะ
ก็มีบางที่ครับแต่ก็บางทีก็ร้องบางทีก็ไม่ร้องเลยครับ
นะคะเอ่อ
วันหน้าผมไม่ควรพูดอย่างนี้นะฮะ
พูดพูด
คือปกติแล้วร้องนี่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังจะเห็นว่าเสียงนี่แจ๋วเลยนะฮะแต่ว่าเวลาพูดเนี่ยพูดน้อยมากครับ
ค่ะ พูดน้อยนะคะแต่ร้องนี่โหเสียงนี่แสบนะคะจริงๆนะเสียงในห้องส่งนี่วันนี้
ครับ ครับ
คึกคักแล้วก็ แน่นขนาดเป็นพิเศษเพราะแฟนของคุณศรเพชรมากันมากมายเนี่ย
นี่ท่านผู้ชมดูแค่นี้ว่าเสียงขนาดนี้แล้วถ้าไปดูหน้าเวทียิ่งได้ระบบเสียงจากเปียกบรรโป่งสั่งมาใหม่แล้วโอ้โหรับรองหน้าดู
ค่ะและถามอีกนิดนึงการตั้งวงศรเพชรศรสุพรรณนี้ใครให้การสนับสนุนหมายถึงว่าอยู่เบื้องหลังค่ะ
พี่เปียกบ้านโป่งครับ
เปียกบ้านโป่งเป็นชื่อใช่ไหมคะชื่อเปียก
ครับ ชื่อครับ ครับ
แล้วก็บอกบ้านนามสกุลบ้านโป่ง
บ้านโป่งครับ
แล้วสำนักงานคุณศรเพชรอยู่ที่ไหนคะ
สำนักงานผมอยู่ซอยบุภาสวรรค์ครับ
เวลาจะติดต่อวง
ก็ติดต่อที่ พี่เปียกบ้านโป่งครับ นักธุรกิจศูนย์ รวม นักร้องครับ
ค่ะศูนย์รวมนักร้องที่ซอยบุษสวัสดิ์
ครับ ติดต่อได้ที่ศูนย์รวมธุรกิจบันเทิงเปียกบันโป่งซอยบุภาสวรรค์ถนนจรัญสิบวงศ์ใกล้ขนส่งสายใต้นะครับ
ห้า ค่ะท่านก็รับฟังจากเสียงของคุณศรเพชรมาฟังเพลงกันดีกว่านะคะ
ครับ
ก่อนที่จะถึงคุณศรเพชรศรสุพรรณรับฟังคุณสดศรีพรหมเสกสรรก่อนสักเพลงหนึ่งดีไหมคะอยากไปกรุงเทพนะคะแล้วก็ติดตามด้วยคุณศรเพชร
ศรเพชรศรสุพรรณจะร้องเพลงที่กำลังได้รับความนิยมในปีนี้เช่นกันชื่อเพลงคิดถึงเป็นเพลงที่สองแล้วจากนั้นเพลงที่สามเพลงที่พี่วินยูชอบ
ไม่ใช่พี่วินยูคนเดียวค่ะทุกทุกคนที่เป็นแฟนแฟนของ
นะ ทุกคนที่เป็นแฟนศรเพชรก็ชอบ
คิดถึงประคองน้อง คิดถึงปราณีน้องที่ชัยนาท คิดถึงล้านสาวย่าโม ที่เมืองโคราช หัวใจจะขาดร้อนร้อน คิดถึงพยองที่ อยู่ระยอง คิดถึงสายทองที่ยาโส ธร คิดถึงนงรักสุภวดี ไม่มีวันผ่อน จะหลับจะนอนทอทอนหรือไทย ตุ้มแตนบุญตา สุดาวันดี วันนาทวีริสา ราย ถึงเจ้า จะลืม ไม่เป็นไร ขอบัตรเชิญใบหากไรวิวา คิดถึงอำพรที่ อยู่สุพรรณ คิดถึงบุรัน ที่เมืองยะลา คิดถึงเม่งน้อยไกล ใจ วิไลคำลา ที่อยากไปหาค่ารถใน
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
อุ้มแตนบุญตา สุดาวันดี วันนาทวีริสา ราย ถึงเจ้า จะลืม ไม่เป็นไร ขอบัตรเชิญใบหากไรวิวา คิดถึงอำพรที่ อยู่สุพรรณ คิดถึงบุรัน ที่เมืองยะลา คิดถึงเม่งน้อยไกลใจ วิไลคำลา ที่อยากไปหาค่ารถใน มองมาตามข้างบ้าน เมื่อวานเขามีงานแต่ง กัน คนรวยแข่งโอ้ยมาแย่งแฟนฉัน หัวใจ มันสั่นเหมือนใครมาหั่นหัวใจ ใจจะขาดแล้วเอ้ยใจจะขาด แล้วเอ้ย ใจ เป็นไว เหมือนไม่ใครเคียง ปี มองกี่ครั้ง เห็นเขานางจูจี ชอบใครกันนี่ งำอย่างพี่มีบ้างไหม ใจจะขาดแล้วเอ้ยใจจะขาดแล้วเอ้ย มองเขาดับไฟนอน กอดหมอนนึกแล้วนอนหลับตา ตรงนั้นนวลตรงโน้นนิ่มตรงนี้ขา โอ้ยใจจะบ้า แล้วต่อมาจะมีอะไร ใจจะขาดแล้วเอ้ยใจจะขาด แล้วเอ้ย มองเขาดับไฟนอน กอดหมอนนึกแล้วนอนหลับ ตา ตรงนั้นนวลตรงโน้นนิ่มตรงนี้ขา โอ้ยใจจะบ้า แล้วต่อมาจะมีอะไร ใจจะขาดแล้วเอ้ ยใจจะขาด แล้วเออ ไม่กลับมา ไม่มีคนทำ แม่ชรา